สวัสดีค่ะ ช่อง Pamelo insider วันนี้จะพามาทำสาคูไส้เห็ดหอมนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีกระเทียมนะคะที่สับนะคะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยถั่วลิสง น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็ไช้โป๊แล้วก็เห็ดหอมซอยเล็กๆนะคะ แล้วก็ใช้ olive oil นะคะ ใส่ลงไปนะคะ แทนน้ำมันพืช ใช้น้ำมัน olive oil ดีที่สุดค่ะ
ค่อยๆ ออก
เอาละค่ะ ตั้งไฟนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะรอน้ำมันร้อน
เทียมไป
แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปแล้วก็เจียวจนกระเทียมเกือบเหลืองนะคะ
พอกระเทียมเริ่มเหลือง
และจากนั้นก็ใส่เกลือลงไปนะคะ เพื่อให้กระเทียมของเรากรอบแล้วก็อยู่ได้นานค่ะ
เจียวให้หอมนะคะ พอกระเทียมเราเริ่มเหลือง เราก็ใส่เกลือลงไปเพื่อให้กระเทียมอยู่ได้นานแล้วก็กรอบกระเทียมเราจะได้หอม ได้กระเทียมเจียว
นี่ค่ะ เราได้กระเทียมเจียวที่หอมและกรอบแล้วนะคะ เราก็แบ่งแยกออกมาแล้วก็เอาน้ำกระเทียมนะคะ ที่เหลืออยู่ในกระทะนะคะ เอามาใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราตำไว้นะคะ แล้วก็มาผัดนะคะ จากนั้นใส่ไชโป๊นะคะ ใส่เห็ดหอมลงไปนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ รสจะออกหวานแล้วก็เค็มนิดนึงนะคะ เพื่อเวลาเราปั้นไส้กินกับสาคูแล้วจะอร่อยค่ะ ผัดให้แห้งเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่เห็ดหอมลงไปนะคะ เห็ดหอมเราก็สับให้ละเอียดนิดนึงนะคะ พอผัดให้เรียบร้อยแล้ว พอแห้งแล้วนะคะ เราก็ใส่ถั่วลงไปนะคะ
เย็นแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปปั้นเป็นลูกๆกันนะคะ
เรามาเตรียมแป้งสาคูนะคะ เราเอาสาคูเทลงไปนะคะ แล้วก็จากนั้นเอาน้ำอุ่นๆนะคะ ใส่ลงไปในเนื้อสาคูนะคะ จากนั้นก็ รอให้เย็นนิดนึงแล้วเราก็มาปั้นค่ะ ตอนนี้ไส้ไชโป๊ก็เย็นแล้วนะคะ เราก็มาปั้นให้เป็นก้อนกลมๆเล็กๆนะคะ พอดีคำอะค่ะ ปั้นเตรียมไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนการเตรียมไส้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปั้นเป็นลูกกลมๆเล็กๆนะคะ พอดีคำ จากนั้นเรามาทำเรื่องแป้งกันค่ะ เพื่อจะนำมาห่อค่ะ หยิบแป้งมาเล็กๆบางๆนะคะ ก้อนเล็กๆนะคะ แล้วก็มาคลี่ออกให้มันแบนๆบางๆ แล้วจากนั้นนำไส้ลงไปนะคะ แล้วก็ห่อนะคะ ทำให้เป็นลูกกลมๆ
มันเป็น
นี่ค่ะเราปั้นเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเรารอน้ำเดือดนะคะ แล้วเราก็นำสาคูที่เราปั้นนะคะมานึ่ง 4 นาทีค่ะ จับเวลา ครบ 4 นาทีแล้วนะคะ เรามาดูหน้าตาสาคูค่ะ เป็นไงบ้างคะ น่ากินไหมคะ เรานำน้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ มาใส่ลงในเม็ดสาคูเพื่อไม่ให้มันติดกันค่ะ นี่ค่ะ ทำง่ายๆกินเองที่บ้านสาคูไส้เห็ดหอมค่ะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ครั้งหน้าเราจะทำอะไรดีๆมาให้ดูกันอีกค่ะ